โอเคนะครับผมเรามาต่อกันที่ EP 2 นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมาต่อกันเลยนะครับกับคอมเมนต์ นะฮะคนดูเนาะโอเค เมื่อวานนี้มันค้างนะฮะเลยก็ทำใหม่ฮะก็มาไล่ตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ชินโดบอกว่าเมนต์ที่ 3 เยี่ยมไปเลยครับ <laughs> เมื่อวานนี้ผิดพลาดทางเทคนิคครับอินเทอร์เน็ตมันกระครับผมก็เลยไม่สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะแต่วันนี้มีโอกาสได้มาคอมเมนต์แล้วก็จะคอมเมนต์ให้ละกันนะครับผม ขอบคุณครับนะฮะพิมพ์มือนะ พิมพ์มือเองอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะฮะ นะครับใครเป็น top comment เราก็แจกตัวไปเลยนะครับผม นี่ส่งหัวใจนะครับ นะครับผม ขอบคุณครับ3-4 วันที่แล้วนะทุกคน <laughs> เฮ้ย นานน่าจะใช้ได้เหมือนเดิมนะแต่วันนี้ก็จะไม่รู้ว่ากี่นาทีเราจะไปด้วยกันเรื่อยๆครับ สุดยอดครับยืนหนึ่งยืนหนึ่ง พรุ่งนี้มีแจกนะครับ ครับ ครับผม โอ้คอมเมนต์เยอะมากนะครับเราก็ต้องมาไล่ตอบทุกคนเลยนะฮะ ก็สุดยอดครับเราไม่น่าไปดองคลิปหรอกเอาจริงๆแล้วอะเราไม่น่าไปดองอะ <laughs> ส่งรูปหัวใจให้แล้วกันนะครับผม เราดองคลิปไง เราก็เลยต้องมานั่งตอบคอมเมนต์ไง <laughs> 4 วันที่แล้วนะทุกคนนะพี่ครับแบบออฟอิจิโกะผมหน่อยได้ไหมครับได้ครับน้องชาย ได้เลยครับ นะครับผม พี่ผมอยากได้ตัวบ้างเอ้า
ได้ปุ่ม
ผมอยากได้ตัวบ้างผมไม่เคยได้เลย โอเคครับ ได้เลยครับผม รอรู้กิจกรรมด้วยกันนะครับ นี่นะมาไล่ต่อคอมเมนต์นะทุกคน จริง หัวใจหัวใจส่งหัวใจให้นะครับผม กดหัวใจให้นะครับผมเม้นมาทำกิจกรรมเกินเบอร์นะน้องเป็ดน้องเป็ด เกินเบอร์อีกแล้ว <laughs> 33น้องคนนี้แสดงว่า ทำกิจกรรมเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย ไม่ธรรมดานะ <laughs> นับด้วยว่าคอมเมนต์1ถึง33แล้วแสดงว่าเป็น33คลิปแล้วใช่ไหม นะครับผมอ่ะ น้องใหม่นะฮะอ่ะตอบเขาก่อนนะครับ ไปต่อเลย
ต้นกำเนิดของแบรนด์ Honda ที่ทำให้มีรถยนต์
อ้าวไม่ใช่คลิปผมนี่ ไม่ใช่คลิปผมไม่ใช่คลิปผม <laughs> นี่ TikTok ผมอยู่นี่นะครับผมนะฮะ ไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะประมาณนี้หรือเปล่า นี่หรือเปล่าครับคนดูเมื่อกี้เราตอบหมดแล้วเนาะ โอเค พี่รีวิวหน่อยอ๋อคอมเมนต์นี้ดีมากๆเลยตัวดีสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ครับอ๋อ เยี่ยมไปเลยครับ
เฮ้ย
นะฮะขอบคุณครับ
มันคือตัวอะไรอะทุกคน
อ่ะคนเบาเสียงก่อนนะครับผมเราจะโดนลิขสิทธิ์นะจ๊ะ พี่ครับแบบออฟจิโกะผมหน่อยได้ไหมครับได้ครับผม นะฮะพี่รีวิวหน่อยครับได้ผมจะไล่รีวิวให้ทุกตัวนะทุกคนนะ ใครที่อยากว่ารอผมรีวิวนะครับผม ได้เลยครับผม กำลัง ทำนะครับ เราจะรีวิวให้ทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรใน All Star นะครับเนาะผมมาเม้นทำกิจกรรมครับครับ นี่ตอบทุกคอมเมนต์เลยตัวเทพน้องไมมินบอกตัวเทพ ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่าครับ น้องมิ้นบอกสุดยอด เกินเบอร์นะ เกินเบอร์นะ34ใช่แหละผมว่าน้องคนเนี้ยมองทำไมเนี่ย ใช่นะครับใช่ ครับ แคปซูลจากคนดูโอ้โห คนดู คือโอ้โหขอสักรูปได้ไหมครับได้ครับผม <laughs> คลิปเยอะมากวันหนึ่งผมลงไม่ต่ำกว่า5คลิปอะครับทุกคนแล้วผมดองไว้ประมาณสัก2อาทิตย์อะ ผมไม่เป็น50คลิปเลยเหรอเป็นร้อยเลยมั้งเนี่ยเป็นร้อยเลยเหรอ ครับผม ใช่ไหม นะฮะมันต้องมาไล่ตอบคอมเมนต์โอ้โหที่หลังนี้ผมจะจำขึ้นใจแล้วผมจะตอบนะผมจะตอบเมนต์ทุกคนนะ เยี่ยม นะทุกคน ผมจะตอบเมนต์ทุกคนนะสัญญาสัญญา หัวเราะอ่ะหัวเราะด้วยแล้วกันนะฮะหัวเราะอะไรก่อนแคปซูลจากคนดูนะ ผมว่าชัดแหละ นะฮะผมว่าใช่ยังไงก็ใช่ ทำกิจกรรมแน่ๆมาติดๆเลยมาแย่งกับน้องดาร์กเลยเนี่ยExodian นะ FC นะครับพี่ จริงหรือเปล่านะฮะ <laughs> นะฮะน้องก็บอกว่า FC นะครับผม แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องธนกรบอกว่าพี่ชายว่ายังไงครับ คนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปวัดซ่านนะฮะ จะไปกดรายงานเขาเฉยเลย นะครับ ครับมาครับกลับไม่โกง พี่ครับ ว่ายังไงครับผมFC นะครับอ๋อโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม นะผมมาเม้นทำกิจกรรมครับครับผม นี่นะฮะน้องทากเรานี่ไม่ธรรมดาจริงนะฮะ มาแล้ว ลูกจ๋า ไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะ พี่ช่วยแชร์ให้แล้วนะคะโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับต่อไป36บอกว่าไอ้นี่ทำอีกแล้วเยี่ยมนะฮะคนไม่จำเป็น1โอ้เห็นชื่อแล้วเศร้าแทน2ได้ไหม <laughs> ไปต่อเลยครับผม โอ้ คุณครับเยอะมาก ผมรักเกมนี้ ของแจกโคตรเยอะใช่ครับ ใช่ครับผม มาต่อ love love นะครับ ไม่เห็นเพิ่มเลยครับ เพิ่มนะครับ ผมเวล150เลยโอ้โห เวลไวมากไวไปมุ้ยอ่ะ เยี่ยมไปเลยครับผม ผมรักเกมนี้เช่นเดียวกัน ครับผม อ๋อผมตกใจเมื่อวาน90ขึ้นมา116 <laughs> สุดยอด ครับ มา ผมมาเม้นทำตามกิจกรรมครับโอเค เยี่ยมไปเลยครับ อุ้ยผมได้ออกคลิปด้วย <laughs> น้องปันนะฮะ <laughs> ไม่ธรรมดา นะฮะล่าสุดจะคลองเสียงนี้ไปแล้วใช่จะคลองเสียงเศร้าไปแล้วนะครับผมขอบคุณครับ <laughs> นะครับผมเย่เย่ love love แล้วกันนะครับผม37นะฮะโอเคนับอันนี้นับคลิป นะนับคลิปนะฮะดูจากทรงแล้วนะไป นะโอ้โหเมนเยอะมากนะครับผม38เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มัน38แล้วเนาะ เดี๋ยวมันตอบไม่ได้ Love love นะฮะ นิวนะฮะอ๋อขอบคุณที่ให้โค้ดมาด้วยนะครับผมครับ ขอบคุณครับน้อง นี่ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะฮะน่ารักที่สุดเลย ขอบคุณครับน้องชาย กดใจตัวเองเฉยเลยนะฮะ โอเคครับครับผม แล้วก็เม้น2ว้าว มาไวมาไว มาไวมาไวผมขอตัวหน่อยครับพี่ <laughs> ใจเย็นก่อนนะรอจากกิจกรรมนะครับ สุดยอดจัดไป สุดยอดเช่น เดียวกันครับ นะครับผมกล้าวบอกว่าใจแรกครับ ผมก็ใจแรกใจเหมือนกันใจแรกใจนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมมาช่วยสุพรรณนะ ขอบคุณครับ น้อง แจกโค้ดนะใช่ใช่ใช่ นะครับผมโค้ดใหม่ของเรานะใครอยากได้โค้ดอะไรก็ไปเอาได้นะ นะครับผม ไปกันต่อนะครับต่อไป โอ้โหเยอะด้วย <laughs> ประเด็นคือ <laughs> เยอะด้วยนะทุกคนนะโอ้ยนะฮะเมื่อวานก็ครึ่งชั่วโมงไปแล้ววันนี้จะครึ่งชั่วโมงอีกไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Love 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 แบ็คแรก Star Pass ได้ไหมครับได้ครับน้องชาย นะฮะ พี่ไปเล่น ROV แล้วเหรอเล่นนะเล่นนะครับยังเล่นอยู่ นะครับแต่รออินเทอร์เน็ต ดีกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตผมไม่ดีนะครับไม่สามารถ stream เกม ROV ได้เนาะ ROV ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับผมอย่างเยอะเลยนะ ครับทันครับ FC เพราะผมเล่นในคอมนะไม่ได้เล่นในมือถือนะ ต้อง stream อีกนะครับมันใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับขอบคุณครับ แต่ถ้า Roblox เนี่ยมันใช้แค่เว็บไงมันเปิดในเว็บมันก็ไม่สามารถที่จะต้องใช้โปรแกรมนู่นโปรแกรมนี่เชื่อมต่อเยอะแยะเลยนะครับมันก็เลยสามารถ stream ได้ขนาด stream Roblox มันยังกระตุกเลยคนดูคิดเอานะครับคาบูตะได้ชิ้นหมูได้ไหมครับได้ครับแต่ผมมีตัวเดียวเองนะ <laughs> นะฮะผมมาทำกิจกรรมครับโอเคครับ นี่นะตอบไลค์ตอบใช้คนถูแบบรัวๆจัด อยากเล่นกับพี่อีกได้เลยครับรอพรุ่งนี้นะครับ ดูแล้วน้องบอกดูแล้ว เยี่ยมไปเลยครับ อุ้ยทุกคน มี5 วันแล้วนะ5 วันแล้วนะทุกคนนะไม่ธรรมดานะเนี่ย ต่อ หัวใจแล้วกันนะครับ มองทำไมขอโทษได้ไหมล่ะ 40มาเม้นนะฮะผมท้อแล้วพี่ผมอยากได้แบ็คหรือปู่ พี่ไม่ให้ผมเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งท้อครับ สักวันน้องคงจะได้นะฮะ แน่นอนครับ ผมมาแบ็คผมมาแบเม้นมาผมมาเม้นโอเค นะฮะเยี่ยมไปเลยครับแจกทุกวันแล้วผมจะทันแจกไหมงับ <laughs> ใช่นั่นน่ะสินะฮะไลฟ์ถึงแล้วก็แจกคนดูไปเลยนะครับผมถ้าไลฟ์ไม่ถึงก็ไม่แจกนะครับ สวัสดีครับผม ถ้าไลฟ์ถึงผมก็แจกถ้าไลฟ์ไม่ถึงก็ไม่ได้แจกนะครับพี่เก่งมากๆเลยจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า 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 เราได้ด้วยจริงเหรอ อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรต่อเนี่ยโอ้เยอะจังครับคมปัจจัยก็มาจากการกระทำที่บาดเจ็บนี่ <laughs> love love นะฮะ love love 41นั่นไงผมว่าแล้วน้องต้องมาเมนนะ แจ๋ว เยี่ยมไปเลยนะ แล้วทุกคนดูว่าเราจะอีกนานไหมอ่ะกว่าจะเสร็จ นะคุณดู นี่ผมเร่ง speed แบบไวมากๆเลยนะแต่ตั้งใจอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ นะครับผม นะแจ๋ว แจ๋วจะแจ๋วแจ๋วแจ๋ว น้ำมะนาว โอ้โหวันที่6ครับทุกคน วันที่6แล้วอ่ะโอ้โหผมว่ามีเป็น10วันแน่ๆเลยผมขอย้อนไม่ใช่ขอนั่งทานมา time machine ไปดูก่อนได้ไหมว่าเดี๋ยวอีกกี่คลิปนะครับว่ารู้สึกว่าเยอะจังนะฮะ นะ มา ไม่ดูเราจะไม่ดูแต่พักมีเป็น100คลิปนี่โอ้โหท่อเลยนะครับผม ขอบคุณครับผม นะไล่ตอบทุกเมนจริงๆนะฮะตอบจริงๆตอบกันสดๆแล้วอัดให้ดูกันเต็มๆแล้วฮะ ใช่เลยครับน้องชาย อ่ะนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยมไปเลยครับ <laughs> เศร้าเฉย sad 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 มาครับผม ไปต่อ ตัวมีฮอก8 6ดาว8ตัวว้าวนะ2สุดครับผม ผมมาเม้นตามกิจกรรมครับโอเคครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็เข้าสู่นาทีที่เยอะแล้วนะ15นาทีได้ก็ว่าได้นะครับผม ครับเปล่าพี่ฮะ ฮะฮะ <laughs> งงเลย รับแอดผมยังรับแล้วครับ รับแล้วครับผมนะฮะ คนแรกว้าว มาไวมาก นะฮะ วันนี้ผมก็ลงคลิปไปหลายคลิปละชั่วโมงเลยเยอะมากนะฮะ ใช่ไหมแบบเยอะมากคุณดู3 4 3 4เขาว่านะแต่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 นะฮะ โอ้โห43แล้วโอ้โหเม้น43คลิปแล้วเหรอ เยี่ยมเลยฮะ โอ้โหน้องก็เหมือนพี่นะน้องก็มาไล่ตอบพี่ก็มาไล่ตอบนะโอ้ยโอ้โหสุดยอดนะโอ้นี่เยอะด้วยนะ ประเด็นนี้คือเยอะด้วยนะฮะสู้ๆต่อไปครับ จัดไปครับ สู้กันไปด้วยกันนะครับอนาคตนี้อาจจะมี Blox Fruits มาด้วยนะทุกคนนะ ก็ฝากติดตามด้วยละกันแชร์ที่7ครับผม ผมมาเม้นทำตามกิจกรรมครับ ใส่หัวใจให้ก่อนนะกันนะครับ ก็เมลกดดูทุกคลิปเลย เยี่ยมไปเลยครับน้องมิ้น นะฮะ คนสองโอ้ยยังมา ไม่ทันคนแรกกันเนี่ย เรามาเล่นกิจกรรมคนแรกคนสองกันไหมเม้นแรกอะไรเงี้ยนะฮะเม้นแรกใครมาไวก็แจกอะไรเงี้ยครับ เช็คชื่อกิจกรรมเช็คชื่อนะ นะครับผม44อ่ะใส่หัวใจนะครับ น่าสนใจนะเป็นน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไปวันที่6ต่อครับทุกคนโอ้โหเม้นเยอะมากคุณดูเยอะมากๆเลยนะครับผมมาเม้นทำตามกิจกรรมครับผมใส่หัวใจให้นะกันนะครับผมทำมนใส่ครับอันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟกระตุกหรือเปล่าคลิปนี้นะใครก็อยากสามารถไปดูในยูทูบใน TikTok ผมได้นะ ช่องผมลงให้ดูแบบกระหน่ำเลย ใจร้ายนะฮะ นะครับผมเม้น4 <laughs> น้องบอลโน้ตนะครับผม มาช้าแต่มานะนี่นะครับผม มาช้าแต่มานะแล้วก็คอมเมนต์อานิเมะ and ฟุตบอลนะครับก็เม้นแรกครับมาไวมาก นะฮะ สุดยอด น่ารักครับผม ขอบคุณครับผม หนูก็ค้าง <laughs> ใช่ไหมใช่ไหม เศร้า45แล้วใช่ผมตอบมาถึง45คลิปแล้วคนดู นะฮะใช่นะเราก็ตอบกันแบบสุดๆไปเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ46ว้าว เริ่มอยากรู้แล้วตอนนี้จะเหลือกี่คลิปนะ นะฮะ นะครับเอ้าคุณจะคอมเมนต์ผิด สุดยอดครับผม ลบเมนต์นี้หน่อยนะครับ พี่ชายดังแน่ๆเลย <laughs> ดังแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอครับนี่อ่ะผมยังไม่ผมว่าคิดว่าผมยังไม่ดังนะครับ ดวงดีในยามเช้าใช่แล้ว ใช่แล้วครับผม ผมมาเม้นทำตามกิจกรรม ขอบคุณครับผม อ่ะคนดังเขาดีจังได้แต่ตัวใจเย็นอย่าเพิ่งแซดอย่าเพิ่งแซด ไม่เสมอไปหรอกครับ ผมก็แจกนะครับ ผมเก็บ ไว้แค่ตัวเดียวเท่านั้นพอ ที่เล่นพอนะครับ อย่าเพิ่งเศร้าเลยนะครับผม ขอบคุณที่ช่วยตอบนะครับ นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโหไล่ตอบกันแบบยอดคนดีได้แต่สิ่งดีๆโอ้สาธุนะครับผมขอให้ตกหมูได้ปลานะ ดวงดีตึงๆใช่ไหม ดวงดีมาก <laughs> ขอบคุณครับ ไปกันต่อนะครับ โอ้โห1 อาทิตย์ที่แล้วนะเอาเรื่องทุกคน47นะฮะ ผมให้ตลอดนะตอนนี้ไม่มีละ <laughs> ไม่เป็นไรครับผม มาเล่นด้วยกันได้นะครับผม ผมมาทำศัลยกรรมครับโอเคน้องชาย เก่งจัด ธรรมดาที่ไหน นะฮะ กดไลค์กดไลค์นะฮะ เยี่ยม นี่ หลักๆมีแบบนี้เยอะอ่ะพี่ ใช่ครับ ไปกันต่อนะครับ ว้าวเยอะมากนะ48แล้วทุกคน <laughs> น้องคนนี้ก็ช่วยนับนะฮะว่าไป48แล้วคลิปเรานะฮะ อ๋อสุดยอดเลยครับ นี่ตอกตอกชินโอเคครับ แซง ขอบคุณครับดูแล้ว ว้าวสุดยอดครับผม นะตอนนั้นมันยังผู้ติดตาม 1,000 อยู่เลยนะทุกคนผมไม่เคยเล่นแบบยากเลยใช่แล้ว ยากมาก ไล่ดูทุกคลิปเลยขอบคุณครับไล่คนดูทุกคลิปเลยอ่ะขอบคุณครับจะขอบคุณดีไหมเนี่ย มาโหเยอะมากเมนนี้น่าจะเยอะมากเลยคนดู แล้วจะอัพทำไมในเมื่อ6ดาวมีอยู่แล้ว มันจำเป็นครับ กระเป๋าเต็ม นะครับ นะครับผมกดหัวใจให้นะครับผมมาเม้นครับ มาเม้นก็ตอบไปอีกจ้ะ มองทำไม49วะสั้น <laughs> ทำไมแจกให้คนอื่นล่ะมันแจกให้ไม่ได้ครับ กระเป๋ามันเต็มแล้วนะครับ ครับผมกระเป๋ามันเต็มนะแจกให้ไม่ได้ครับผม รอแจกพรุ่งนี้นะครับผม เม้นแรกครับโอ้สุดยอดมาไวมากครับผม ลากล่อง <laughs> ลากล่อง จะร้อง love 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 sad sad เลยฮะ sad sad ต่อไปก็ไม่อัพสิครับ กระเป๋าเต็มครับ จำเป็นต้องอัพครับคนดู ไปไหนแล้ววะ อ๋อตอบเมนไม่ได้แล้วคนดูเฮ้ย กระเป๋า เต็มครับผม ต้องมาไล่ตอบทุกคนนะกระเป๋าเต็มครับ ไปกันต่อนะครับ ด้วยนะครับที่เป็นสตรีมเมอร์ <laughs> อะไรครับ อะไรครับเนี่ยคอมเมนต์อะไรครับเนี่ย โอ้โหเมนต์ตามกิจกรรมครับโอ้คอมเมนต์50แล้วล่าสุด นะ1 สัปดาห์ไปแล้วนะทุกคน น่าจะ2 สัปดาห์หรือเปล่าโอ้โห นะครับ ความฝันไม่ได้เป็นความฝันเสมอไปครับ เยี่ยมเยี่ยมไปเลยครับผม ทันไหมครับพี่ชายทันตอนนี้ก็ทันพี่ก็เพิ่งมาตอบเมนต์เหมือนกัน ทันครับ อ่ะนะ ทันครับทันครับ จะร้องจะร้องน้องมินบอกว่าจะร้อง love love ครับ love love โอ้โห ไปครับผมไปวันที่20 เดือน 4กันทุกคนนานพอสมควรนะ love love นะฮะ51แล้วผมนี่ตอบถึง51คลิปแล้วเหรอเนี่ย โอ้โหสู้ๆครับขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณ ครับผม ถั่วดำเองครับอ๋อขึ้น feed เหรอ ขอบคุณ นะครับไม่สามารถโพสต์หินได้โปรดลองอีกครั้ง ถ้าจะเต็มนะหรือเปล่านะหรือว่าคอมเมนต์เร็วเกินไปนะทุกคนนะอ่ะผมขอจะรีอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ ดูซิว่าจะคอมเมนต์ได้ไหม สุดยอด นะน่าจะคอมเมนต์ไม่ได้แล้วแหละทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม <laughs> สำหรับ EP 2เนาะก็คอมเมนต์ได้ประมาณนี้นะคนดูนะก็เราไปอยู่ที่เมนต์ไหนนะเนี่ย ขอดูหน่อยละกันอ่ะเมนต์นี้นะทุกคนนะ เมนต์นี้384นะ นะคอมเมนต์ อ่ะน่าจะเมนต์ไม่ได้นะครับน่าจะมีการจำกัด1วันเนาะก็ไม่เป็นไรครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ EP นี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาต่อ EP 3กันแล้วกันนะครับคนดูเนาะก็โอ้โหเหลือเยอะไหมถามว่าอ่ะเดี๋ยวขอ spoil หน่อยละกันว่าเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ เอาเราอยู่ตรงนี้เนาะก็โอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8เนาะแถวละ8นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ตอบแน่ๆเลยโอ้โห8คลิปอันนี้ตอบยัง โอ้16ตอบยัง โอ้โห16 26 24โอ้ฮะ ใช่24โอ้24 32 32ด้วย32โอ้โห40โอ้โห48แล้วเนี่ยโอ้โหประมาณนี้นะทุกคนนะ48โอ้อีก50คลิปอ่ะตีไปกลมๆก็ประมาณ50คลิปอะครับคนดูก็เดี๋ยวเอาไว้ผมมาตอบเมนต์ให้กับน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับ50เมนต์เนาะเอ้ย50คลิปนะครับฝากดูด้วยนะครับว่าจะไปถึงที่ EP เท่าไหร่นะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ EP 2กันแล้วนะครับอ่ะขอลองตามนี้ที่ได้ไหม มาเลยครับผม เผื่อไม่ได้นะเผื่อได้ อ่ะแสดงว่าไม่ได้แล้วนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับก็ฝากติดตามมหาเทพแบงค์แบงค์ไว้ด้วยหรือแอดมินแบงค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกับมหาเทพแบงค์แบงค์เนาะก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ คามุย